สวัสดีครับ ผมดรโน้ตครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ตึกมหานครนะครับ ซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ดูวิวข้างหลังดีครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ครับก็มาพร้อมกับเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็หัวข้อที่ผมคิดว่ามีความสำคัญนะครับสำหรับน้องๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะมีความเตรียมตัวครับ ให้น้องๆมีความพร้อมที่จะเข้าไปสู่การเรียนในระดับมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษนะครับ อย่างเช่นมหาวิทยาลัย Cambridge นะครับว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างในการเตรียมตัวครับ แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับ ติดตามกันในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ก็ผมขอแนะนำนะครับ น้องเปาเปาจุลบุตรครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้นะครับก็ยินดีมากนะครับที่ เปาเปานี่นะครับก็ได้มา interview ที่ Cambridge University ใน Faculty of Chemical Engineering นะครับ ก็อยากให้เบื้องต้นเนี่ยอยากให้เปาเปาแนะนำตัวก่อนนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนยังไงบ้างครับ
ก็สวัสดีครับผมชื่อเปาเปานะครับจุลบุตรชื่นโชคสันต์นะครับก็เอ่อตั้งใจอยากจะเรียน Chemical Engineering นะครับแล้วก็ได้สมัครไปที่ Cambridge ด้วยนะครับแล้วก็เอ่อ ได้รับเลือกสัมภาษณ์ครับ
ครับ ก็อย่างที่บอกกันมานะครับว่า Cambridge เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ทุกคนเนี่ยมีฝันอยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ตามแต่นะครับ แต่ผมเชื่อมองเชื่อเหลือเกินนะครับว่าอยากการที่ได้น้องเปามาคุยในวันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์แล้วก็ข้อมูลต่างๆในการเตรียมตัวของน้องๆผู้ปกครองทุกคนนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับอยากจะถามว่าเรามีขั้นตอนนะครับก่อนที่จะเข้ามาสู่ขั้นตอนการ interview เนี่ยเชื่อว่าคงเป็นนักเรียนที่ไม่หลายคนหรอกครับที่มีโอกาสได้รับคัดเลือกจากมหาลัย Cambridge ขนาดนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะถามเปาๆว่ามีขั้นตอนนะครับก่อนที่จะได้รับ interview เนี่ยเราควรต้องเริ่มต้นเตรียมตัวเองจากจุดไหนเป็นขั้นตอนแรกครับ
ก็คือก่อนอื่นเลยก็คือขั้นตอนการส่งแอปพลิเคชันนะครับ
ครับ
ก็คือ อย่างหนึ่งเลยที่ Cambridge จะแตกต่างเนี่ยคือเราจำเป็นจะต้องส่งแอปพลิเคชัน early นะครับก็คือต้องส่งตอน
อืม
สิบห้า ตุลานะครับโดยที่มหาลัยอื่นเนี่ยจะ
ครับ
late กว่านั้น
ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ
ครับประมาณสองถึงสาม เดือนครับ
ครับ
อันนั้นคืออันแรกที่จะแตกต่างอย่างที่สองที่แตกต่างคือ Cambridge เขา request ต้องการขอสิ่งที่เรียกว่า COPA ครับ
ครับ
COPA เนี่ยมันเป็นเป็นเป็นฟอร์มที่เราต้องกรอกนะครับก็คล้ายๆกับ UCAS นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องกรอกเพิ่มเติมเนี่ยคือ ยู เอ็ม เอส หรือคะแนนสอบเราตอน เอ เอส นะครับ
คือจะหมายถึงว่าเป็นคะแนนดิบนั่นเองนะครับ ก็คือว่าในส่วนของที่เราต้องรายงานนะครับใน UCAS เนี่ยจะเป็นตัวเกรด A star A B C D อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของ
COPA
COPA นี่นะครับต้องใส่คะแนนดิบไปว่าถึงแม้ว่าได้ A star เนี่ยเขาไม่ได้สนนะครับเขาอยากรู้ว่าตัวคะแนนดิบน้องเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งจุดนี้เองเนี่ยน้องได้กล่าวกับผมเบื้องต้นแล้วว่ามีความสำคัญมากนะครับ ถึงแม้ว่าน้องได้เกรด A star หมดเลยนะครับ แต่ว่าคะแนนดิบน้องเนี่ยได้เลยมานิดหน่อยนะครับที่เกินเลย boundary นิดหน่อยนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่า เขามองจุดนี้นะครับว่าน้องเนี่ยเป็นเลิศจริงหรือเปล่าเนี่ยท่ามกลางเกรด A star เนี่ยน้องได้คะแนนดีขนาดไหนนะครับโอเคครับแล้วยังไงต่อนะครับ
แล้วก็ใน COPA เนี่ยมันจะเหมือนมี addition เอ่อ addition personal statement ให้คือใน personal statement เนี่ยเราเขียนได้ประมาณ
อืมครับ
สี่พัน character อยู่แล้ว แต่ว่าใน
ครับ
COPA เนี่ยเราเขียนเพิ่มได้อีกประมาณ พันสองร้อย character
อืม
ก็คือทีเนี้ยด้วยความที่มันส่งตรงถึง Cambridge
ครับ
ในเนี้ยก็จะแนะนำให้เขียนเกี่ยวกับเอ่อมหาวิทยาลัย Cambridge ทำไมเราถึงเลือกที่จะไปเรียนที่ Cambridge
อ๋อก็คือลง detail ได้มากกว่ามากกว่าในส่วนของ
ครับ
personal statement นะครับเพราะว่าจะพูดให้ชัดเลยคือว่า personal statement เนี่ยนะครับเราเขียนโดยภาพรวมเพราะว่าเราต้องส่งยื่น UCAS สำหรับทุกๆมหาลัยที่เราเลือกไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเจาะจงไม่ได้นะครับว่าทำไมต้อง Cambridge นะครับทำไมเรามีความสนใจมี passion ยังไงกับสาขาที่เราเลือกแต่ในส่วนของ
COPA
COPA นี่นะครับน้องต้องแสดงตัวตนนะครับมีเปิดโอกาสช่องให้น้องเนี่ยในการเอ่อแสดง passion ในสาขาแล้วก็ในตัวมหาวิทยาลัยว่าทำไมน้องถึงสนใจในสาขานี้แล้วก็มหาวิทยาลัยนี้ด้วยครับครับแล้วยังไงต่อนะครับ
แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือขั้นตอนเอ่อ admission test
อืม
นะครับซึ่งเอ่อบางมหาลัยอื่นๆก็จะมีแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไม่มีก็คือ
ครับ
Cambridge เนี่ยเขา request ขอ admission test ด้วย
อืม
ซึ่งตัวผมเนี่ยสอบตัว ENGA นะครับแล้วก็
ครับ ENGA นะครับ
ก็คือเป็นข้อสอบของ engineering
อืมซึ่งเป็น multiple choice ใช่ไหมครับ
ครับเป็น multiple choice
ก็คือจะมีไม่ธรรมดานะครับ choice ที่หมายถึงนี่ไม่ใช่แค่ A B C D แต่หมายถึง
มันมีแบบหกเจ็ด choice ให้เลือกครับคือมันมันเดาค่อนข้างยากครับฉะนั้น
อืมดังนั้นเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญคือ non calculator ด้วยนะครับห้ามใช้เครื่องคิดเลขด้วยนะครับจุดนี้เนี่ยเป็นปัญหาสำคัญมากๆสำหรับเด็ก
ครับเป็น non cal ด้วย
ไอ จี ซี เอส อี แล้วก็เด็กอินเตอร์เราทุกคนเพราะว่าเราคุ้นเคยกับการใช้ calculator แน่นอนนะครับทุกวิชาดังนั้นเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือน้องมีความประสงค์ที่จะเข้า Cambridge หรือ Oxford เนี่ยนะครับต้องมีการเตรียมพร้อมในจุดนี้ให้อย่างดีครับเพราะว่าการใช้เครื่องคิดเลขกับไม่ใช้เครื่องคิดเลขนี่แตกต่างกันอย่างมีแบบนัยสำคัญมากแน่นอนครับ
ครับก็ผมใช้วิธีการเตรียมตัวก็คือเขามี past paper ให้สองสามปีเราก็เอาไปฝึกทำนะครับแล้วก็ลองหา
ครับ อืม
paper พวก เอส เอ ที พวกพวก P A T paper ของ Oxford อะไรที่มันดูคล้ายๆกันเอามาฝึกด้วยครับ
ครับ อืมเนื้อหาความรู้ก็จะเป็นในส่วนของฟิสิกส์ใช่ไหมครับ
Physics กับ Math เอ
กับ math เพราะว่าในส่วนของน้องเขาเนี่ยเข้า
เอส
Chemical Engineering ก็จะ test เรื่องของในส่วนของ Math กับฟิสิกส์ส่วนใหญ่นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นขั้นตอนของ interview แล้วแหละนะครับน้องก็ได้รับอีเมลนะครับรับเชิญ invite นะครับไป interview นะครับที่ college ที่น้องได้รับไปนะครับซึ่งขั้นตอนของการเข้าไป interview เนี่ยนะครับก็เขา offer อะไรบ้างตรงนี้ผมว่าคุณพ่อคุณแม่น้องๆก็อยากรู้ใช่ไหมครับว่าถ้าเราได้รับ invitation แล้วเนี่ยในการให้ไป invite ที่ Cambridge ยู เค แล้วเนี่ยเขา offer อะไรเราบ้าง
ก็คือ